เชิญน้องต้นขึ้นมาเลยครับขอเสียงกรี๊ดให้ต้นเร็วๆโอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปพี่อย่าเพิ่งเปิดเพลงเดี๋ยวครับ
ครับผมสวัสดีครับ ยังไงครับ
ขอไหนๆก็มาสองคนแล้วเรามาด้วยกันเราก็ต้องยืนคู่กันหน่อยแต่ยืนห่างๆนะครับแต่ยืนห่างๆอย่ายืนใกล้ครับผม
ทำไมครับทำไมครับ
เดี๋ยวมันจะมีความเหลื่อมล้ำมันเกิดขึ้นครับ
เหลื่อมล้ำยังไงครับ
วันนี้เรามาคู่กันนี่เรามีคอนเสิร์ตคู่กันด้วยใช่ไหมครับพี่แม็ก
ใช่ครับผม
วันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่ รู้จริงนะครับผม
วันที่9อะไร9ตุลาปีหน้านะครับผม
ไม่ใช่ครับผม 9 ตุลาปีนี้นะครับบอกถึงพี่นะโอ้โหข้างบนก็ใส่กระโปรงสั้นด้วยดิ
ปีไหน ปีนี้ ก็อย่าไปมองสิไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ตกใจหมดเลยโหคนนั้นคนนั้น
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นครับอ้าว
ครับผม
วันที่9ตุลานะครับฝากไว้ด้วยใครว่างๆนะครับไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำก็มาดูคอนเสิร์ตได้นะครับ
คอนเสิร์ตชื่ออะไรครับ คอนเสิร์ตชื่ออะไรครับตอน
ชื่ออะไรอ่ะ Bachelor Bachelor แปลว่า
Young Bachelor
Bachelor แปลว่าอะไร
แปลว่าเด็กซิงครับผม หนุ่มซิง
หนุ่มโสดหนุ่มโสดแล้วก็มีสาวๆด้วยนะฮะเยอะแยะมากมายเราจะขนกันมาทั้ง
หนุ่มโสดนะครับ
AF เลยนะฮะหลายคนที่ยังไม่เคยเจอพวกเราตัวเป็นๆมาดูกันได้นะ
ใช่ครับผมนอกนั้นยังมีสาวๆอีกใช่ไหม
มีสาวๆด้วย
อีก 9คนนะครับผม Single Lady นะครับผมยังไงก็มากันเยอะแล้วกัน
โอเควันนี้เราก็มาฝากผลงานนะครับผมก็มาแค่นี้แหละครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับไป
ครับผม เดี๋ยวห้องน้ำอยู่ด้านนู้นนะครับ
ยังเหรอ
ยัง
ร้องก่อนเหรอโอเคโอเคงั้นร้องกันเลยครับงั้นขอเสียงปรบมือกับพี่แม็กซ์หน่อยครับ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้นะฮะดีใจมากนะครับทุกคนตั้งใจมาดูผมนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับชั้น2ชั้น3นะครับใครใส่กระโปรงสั้นก็ ถอยๆออกไปหน่อยแล้วกันนะครับ